สวัสดีจ้า อันนี้ย่ายูรย่างไปเบิ่งนาท่งนี่นำหลานก่อน หลานชายมาเอาควายออก บ่ได้ย่างมาหาหลานโดนแล้ว เถียงอยู่บ่ไกลกันดอก แต่ว่าบ่ได้ย่าง มันคาฝนตกอะพี่น้อง มื้อนี้ก็รินๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งข้าวก่อน ฝนรินโปยๆ โอ้ย ข้าวตายตาย คันมาบ่เป็นตาได้กินแท้น้อ <laughs> หลานชาย คือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้ ฝนก็ย้อยหยาดซื่อๆ ฝนรินปอยๆ นี่ โอ้ย ข้าวแหม มีแต่หญ้าตัวนั้น มันแม่นข้าว มันแม่นหญ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปีใดกับปีนั้นเนาะ ก็แม่นเนาะ ฝนก็ได้บ่ตกมาเป็นน้ำเป็นนั่น พอดีโหงได้ขังข้าวนี่ ถ่าหญ้านี่ พู้น หญ้าท่วมเต็มอยู่ บ่ทันได้ นั่น บ่ทันได้ลงมาถอนหญ้าซอยหลานอยู่ ย่ายูรก็จักสิไปทางใดแน่เนาะ ลงไปหาอยู่หากิน มื้อนี้จักโมงแล้วนี่ เอา หมาก็ได้ มึงเด้อพี่น้อง ข้าวแหม หญ้าดอกๆ ลุกยากคักเด้อนี่ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ย่ายูรก็บ่มีหยังสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก ก็ถ่ายแต่นำป่าข้าวป่าหญ้า ท่งไฮ่ท่งนา ถนนหนทางให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละจ้ะ ฝากกดติดตามให้ย่ายูรแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายรูปบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เขียดจะหน้าน้อยฮ้อง เอา ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ